สบายดีพี่น้องสวัสดีครับผม วันนี้สิพามาตำบักทั่วกินกับข้าวปุ้นพี่น้องหรือว่าตำซั่วข้าวปุ้นบักทั่วก็ได้ที่ใส่ข้าวปุ้นน้ำพี่น้องเลย วัตถุดิบเราก็มีแป้งนัวน้ำตาลเตรียมมาหมดเลยบักนาวพริกแห้งพริกดิบผสมกันมะเขือเล่นบักนาวกระเทียมบักทั่วกะปิ ข้าวปุ้นพี่น้องเลย อันนี้ก็น้ำก็จะมาแซ่ข้าวปุ้นนี่ก็โคกยัดไปพี่น้องเฮา มันเล่งกันตัวบาทที่นี่ ใส่พริกเข้าไป ใส่พริกเข้าไปก่อน พี่น้องเดี๋ยวเห็นบักพริกนำ ไว้นี่ก่อน ใส่พริกเข้าไปแล้วก็ตามด้วยพริกแห้งนะพี่น้องนะ ผสมกัน สูตรมั่วๆบ่าวเพชร ใส่ขวนไปน้ำจักหน่อย อืม ขวนเนี่ยเอาจักประมาณ สองหน่วยพ่อ เอาเหนียวก่อน อืมนี่กระเทียมน้ำ อืม โอ้ยกระเทียมโอ้ยนี่ กระเทียมเอาจัก อืม นี่ ใส่กระเทียมเข้าไป ตามด้วยกะปิกะปิขาดไม่ได้ พี่ข้าวปุ้นนี่คอยเซียนเอาแช่น้ำไว้เด้อพี่น้องเพราะว่า คอยมักตรงที่ว่าคันแช่น้ำนี่มันเป็นเส้นมันบ่เป็นกอดกันไหม มันไม่กอดกัน ใส่แป้งนัวก่อน แป้งนัวได้พี่น้อง อันนี้เอาแป้งนัวขั้นได้เปิดตัวนี้ เปิดช่องน้อยขันวางนั่น แป้งนัวขั้นได้เปิดเปิดช่องน้อยเอา อืม เปิดช่องน้อย อืมพอ แป้งนัวน้ำตาลน้ำเด้อพี่น้อง น้ำตาลน้ำ น้ำตาลยังไงน้ำตาลมันจะซอยตัดอัน ความเข้มของความเค็มความหยังก็ว่าไป โขกป่ะเนี่ย กะปิโขกกะปิให้มันเข้ากับตรงนี้เลย เป็นการปรุงไปในตัว แล้วก็มันกับว่าค่อยเด่นเข้าตาห้องแม่พี่น้องเฮ็ดจังซี่นะ อืม พริกดิบเนี่ยมันจะ แหลกไว้ก็พริกแห้ง อืม เอาซ้ำนี่ละเฮาบ่ได้แหลกกระดองกระเดีย เฮาก็สิใส่บักทั่วบัดนี้ บิดเอาเลยบักทั่วนี่นี่ บิดเอาเลย อืม ล้างมาแล้วก็บิดไปเลย อืม อืมบ่ได้ยากอืมบ่ได้ยากบ่ได้ยากบักทั่วนี่ อืม ทำเข้าไป อืม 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 ถั่วไก่มัน แหลกพอกินง่ายนะพี่น้อง อืม อืม แหลกหลายมันกระมุน เอาพอหยิบกินง่าย ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยที่เด็ดของเรา ข้าวปุ้นอืมแช่น้ำไป แวบ ของแท้แน่นอนแวบ ยอด มะนาวลงไป จวด จวดโอ้มีดนี่เขา มาโอ้บางน้ำข่อยเนี่ย อืมพี่น้องมึง ตามบางน้ำ น้ำไหลขนาดเลย พี่น้องเออโอเค ปั๊บ อืม อย่าเรียน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่าเรียน ก็ตามด้วย ปลาร้า ปลาในบวงหนึ่งเต็มๆว้าย เสียบขนาด แป้งนัวใส่แล้วน้ำปลาน้ำปลาเรียวน้ำปลา ปลาใส่น้ำปลาก่อนพี่น้องครับ ร้านใครก็เล่นน้ำทั้งข้างน้ำปลา น้องแม่ผมก็เล่นน้ำอยู่ทั้งข้างกันพี่น้อง ยาวจังหน่อย อืมยาวให้เข้ากันไปเลย อืม แต่แซ่บบ่พี่น้อง ข้าวปุ้นกันเอาใส่น้ำเนี่ยมันจะเฮ็ดให้เข้ากันได้เร็วพี่น้อง อืมอืม อืม อืม ยาวไป คนเอาบัด คนเอาคนเด้อบัด โอ้ย <laughs> แตกก็ได้ เนาะ คนเอาน้ำพี่น้อง อืมเพราะว่า เศษมันจะขาดข้าวโพดจิ้มกัน อืม สุดยอดดีพี่น้อง พอ ตำยังไงแสบยำนะ สุดยอดพี่น้อง ไปห้อง ร้อยพี่น้องครับ เรียบร้อยพี่น้องไปไปกินกันเลยมันแต่งหน้าตาวันนี้เอามากินกลับก่อนน้องจัดผักเรียบร้อย ผักเขาก็มีโอ้หลายผักสมปีทอดสิ้นน้ำมาพี่น้องมาโอ้หลายใหญ่ห้างจัดกันไป สวัสดีครับพี่น้องครับมา กินแซ่บๆเบาเผ็ด ตำมะครัวนี่แหละ ปิ้งสิ้น คุณภาพ แดดมันมากพี่น้องวันนี้เว้ย หน้าเฮียนหวานบันแดดท้องบัน
แดดแล้วบ่
อืม
แดดออกแล้วมื้อนี้
ตำน้ำแล้วแซ่บน้ำมันข้าวปุ้น กินมันดิ มาละมา ตื่นมามันกินเช้าเช้า ผักบุ้งสดๆหัวละพาสด อันไว้บ้านพี่น้องไปนั่งบรรยากาศใต้ห่มม่วงกับโอ้ยฮ้อนนะพี่น้อง ไปขนไปเอาไว้เงี้ยหน่อยเงี้ยยัง อืม
เฮ้ย เสียงดังใช่ไหม
<laughs> อืม ร้านก่อน อืม มากินตามเนียมลุงมา เพิ่นกินได้เด้เพิ่นกินเผ็ดได้ <laughs>
ฉีกค่ะลูกฉีกค่ะลูก
ไม่มีแดดได้มั้ง ชิมบ่
ห้านาที
ชิมบ่แซ่บแซ่บ อืมเอาไปลอง แล้ว กินเขาขอบคุณ อืม อืม มานะ ย่างมาแล้วเนียนบ่ไทยของย่างครับ ยิ้มหน่อยไหมเนาะ ครับ รู้ว่าเผ็ดเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ คำสุดท้าย